คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Zoom นะฮะที่ใช้กับเครื่อง PC หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆไปรับชมและติดตามได้เลยนะครับ นะครับเปิดโปรแกรมมานะครับให้เพื่อนๆนะครับไปตรงนี้นะครับ นี่ไปตรงนี้นี่ไปที่ Google Chrome นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับมันจะเจอเบราว์เซอร์นะครับเราแค่พิมพ์คำว่า Zoom มันก็จะขึ้นแล้วครับนี่พิมพ์คำว่า Zoom เสร็จแล้วนะฮะมันจะมีนี่อยู่ตรงนี้หน้านี้ นี่ Zoom Video Conference นะครับนี่ ปึ๊บนี่นะครับเราก็สามารถคลิกเข้ามานะครับ เราก็สามารถ sign up ฟรีก็ได้นะครับอันนี้ผมจะบอกก่อนนะครับอันนี้เป็น plan ในการใช้งานนะครับถ้าเรา ใช้กันเองนะครับเพื่อนประมาณแค่ไม่เกิน100คนเนี่ยเราใช้ได้ฟรีแล้วเราคุยประมาณได้แค่40นาทีเท่านั้นนะครับต่อครั้งถ้ามันหลุดปุ๊บเราสามารถต่อใหม่ได้นะครับอันนี้เราก็ใช้เป็น video conference web conference group นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับอันนี้ถ้าเราเสียเงินเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าเราคุยได้24ชั่วโมงเลยเห็นไหม นะครับมันก็จะมี Admin Feature Control มี Report มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามารถนี่ ได้1กิกในการอัด นะครับอันนี้ ใส่ไว้ในคลาวด์ให้ด้วยอะไรอย่างนี้อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะฮะถ้าเราใช้ฟรีเราก็ตรงนี้เลยแล้วก็ sign up ฟรีแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับนี่เข้ามาฟรีปุ๊บเห็นไหม ผมเข้าโดยการใช้ Facebook นะครับเข้าในการใช้ Facebook นะฮะ วิธีการเข้าก็ไม่ยากครับสมมติออกมาให้ดูก่อนทีหนึ่ง นะครับวิธีการเข้าก็แค่ นี่ sign up it free นะครับนี่ sign up it free นี่แล้วเราก็ sign in with Facebook อันนี้นะฮะ ปึ๊บนี่ทำไมผม <laughs> นิยมใช้อย่างนี้เพราะว่า มันสะดวกดีนะครับขี้เกียจไปสมัครนะฮะ จะใช้ Google ก็ได้นะครับ เขาก็แค่เอาไม่แค่เขาได้ประวัติของเราไปใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าของเว็บไซต์ Zoom นะครับแต่ถ้าใครใช้บ่อยๆเนี่ยผมแนะนำนะครับไปตรงนี้เลยนะครับมันจะมี Resource ตรงนี้ มันสามารถดาวน์โหลด Zoom Client ได้ครับเราสามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาใช้นะครับ ก็แค่กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บเราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ปุ๊บนะฮะ กดดาวน์โหลดปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กด save นะฮะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในนี้เลย เมื่อเราเข้ามาอยู่ในนี้เราสามารถมาใช้งานได้นะฮะเราสามารถใช้งานได้เหมือนคล้ายแอปพลิเคชันเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่มันก็จะเป็นลักษณะหน้าอย่างนี้นะครับเราต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับมันจะเป็นหน้าอย่างนี้ซึ่งมันใช้งานง่ายมากนะฮะ เราสามารถมาตั้ง schedule ได้เหมือนกันนะครับ schedule ก็คือตั้งเวลาที่เราจะ ทำการ คุยงานกันนะครับนี่ เราก็สามารถตั้งเวลาได้เวลากี่นาทีผมทำเป็น 30 นาที ผมก็แค่ 30 นะครับ มันก็จะมีรหัส Personal ID ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เราจะตั้ง password เองไหมหรือไม่ตั้งหรือให้มันตั้งให้อัตโนมัติ แล้วก็อยู่ที่เรานะครับ นี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับโอเคตามนั้นนะครับ เราก็schedule เราก็คลิกตั้งเวลาได้เลยนะฮะ นี่สมมติเราตั้งไว้ 11 โมงก็ตั้งมา 11 โมงได้นะฮะ โอเค สมมุติเราลองมาวิธีการใช้นะฮะ คนที่จะใช้เนี่ย มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ มันจะมีตรงนี้ new meeting กับ join นะครับ new meeting เนี่ยคือคนเป็นคน เจ้าของห้องประชุมอะครับ เป็นคนที่เริ่มเปิดขึ้นมาเป็นเจ้าของห้องประชุมนะครับ เป็นคนสร้างห้องขึ้นมา เหมือนเป็นคนสร้างบ้านนะครับ อันนี้จะใช้ new meeting นะฮะ ส่วน join เนี่ย คือคนที่เข้ามาร่วมใช้นะครับ คือเป็นพวกสมาชิกต่างๆเนี่ย หรือเป็นนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย จะใช้จอยเอานะครับ วันนี้ผมไม่มีคนมาผมก็ใช้เป็น new meeting นะครับ อันนี้ผมก็เป็นเจ้าของห้องไปเลยนะครับ คลิกก่อนนะครับ1ทีนะครับ new meeting คลิกมาปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันขึ้นหน้าผมมาเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ มันก็จะบอกว่า join with computer audio ไหมนะครับ เราสามารถ test ไมโครโฟนได้นะฮะ อันนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมลองจอยดูดิ test ไมโครโฟนปุ๊บนี่ผมสามารถ test ได้ มันถามว่าเราได้ยินเสียงไหม เราก็บอก yes ได้ยินเสียงนะครับ นี่ เขาจะ test ว่าได้ยินไมค์ไหม
เขาจะ test ว่าได้ยินไมค์ไหม
ไม่เห็นไหมครับ มาแล้ว แล้วก็บอก
เห็นไหมครับมาแล้ว
yes โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กด join with computer นะครับ นี่เราก็โอเคนะฮะตอนนี้เสียงก็เข้ามาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นวิดีโอก็เห็นหน้าชัดๆแล้วนะฮะ อันนี้ วิดีโอ เมื่อเห็นวิดีโอมา นี่เราสามารถตรงนี้ เลือก Visual Background ได้นะครับ เหมือนผมเนี่ยตอนนี้คือ ตรงวิดีโอตรงนี้นะฮะ เห็นไหม นี่ตรงนี้เห็นไหมผมสามารถเลือกเป็น Visual Background เปลี่ยนฉากหลังได้นะฮะ เป็นนี่นอนนี่ปกติใช่ไหม นี่ใส่ชัก background นี่ไปอยู่สะพานอะไรก็ได้เลยนะครับอันนี้ ปกติก็ได้นี่ผมอยู่นอกโลกเลย ช่วงนี้หนีโควิดอยู่นอกโลกเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วก็ X ออกมาปุ๊บนี่นะครับ ตอนนี้ ในกลุ่มเรามีใครบ้างนะครับ เราจะเชิญเพื่อนนะฮะเราจะเชิญเพื่อนเราก็กด invite ตัวนี้นะครับนี่กด invite ตัวนี้เชิญเพื่อนกดหนึ่งทีปุ๊บ นะฮะมันจะมี copy invitation นะครับนี่ตรงนี้ฟึบ ส่งไปให้เพื่อนได้ใน LINE ก็ได้หรือ ทีนี้ผมทำเองนะครับ ผมขอเซฟไว้ในนี้ก่อน นี่ ปุ๊บนี่มันก็จะเข้ามาในหน้านี้ ผมก็เอา ID เนี่ยให้เพื่อนไปตรงนี้ นี่เอา ID ตรงนี้ให้เพื่อนไปเนี่ยครับตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกับ password นะครับคนที่เข้ามาเขาก็จะเข้าไปตรงที่จอยที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ยฮะ คนที่เข้ามาเขาก็จะใช้คำว่าจอยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะผมก็จะ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญตัวเองเข้ามานะครับ โดยไปที่คำว่าจอยนะครับ ใช้มือโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ ปึ๊บ จอยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่รหัส Meeting ID ไป 739 939 216 นะครับ Join Meeting รอแป๊บหนึ่งมันให้ใส่ password นะครับ 013374 กดโอเค นี่ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่มันก็จะขึ้นมา นี่ Join Video ปุ๊บ นี่ กำลังเข้ามาเห็นไหม นี่ผมมี2มุมเลยใช่ไหมครับนี่ เห็นไหม นี่ถ้ามีหลายๆคนเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เราสามารถปรับ gallery view ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นเต็มจอเลย แล้วถ้าคุยเนี่ยเราก็แค่เปิดไมค์เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ยินนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเปิดไมค์ฝั่งนี้มันก็จะได้ยินฝั่งนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ดูที่เปิดปิดไมค์ตรงนี้ ความพิเศษของมันนะครับนอกจากตรงนี้นะฮะมันก็สามารถแชร์ได้ นะครับแชร์ไว้บอร์ดสามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ แชร์ต่างๆที่เราทำได้นะครับถ้า Advanced ก็จะเป็นใส่พวก แผ่นใสนะครับเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีแชร์ไฟล์ Dropbox นะครับต่างๆนะครับถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องเราสามารถแชร์ได้ด้วยนะฮะเราสามารถแชทคุยกันก็ได้นะครับนี่นะครับ แชทคุยกันได้เหมือนกันนะครับ สามารถกดแชทแล้วก็สามารถพิมพ์คุยได้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ได้ ถ้าขี้เกียจพูดก็พิมพ์คุยได้ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่มันก็จะขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่มันจะขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่ง นี่ ตอนนี้มันงี้นะฮะโอเค แล้วก็จะมี record หมายความว่าถ้าเราอัดสอนเงี้ยเราขี้เกียจอัดเพิ่มเนี่ย เราสามารถ record ได้ด้วยเห็นไหมฮะ record หมายถึงการอัดนะฮะการอัด ไฟล์ออกมาเราก็สามารถเอาไปลง YouTube ลง Facebook ได้หรือว่าลงในกลุ่ม ต่างๆนะครับให้เขาคนผู้เรียนสามารถมาเรียนย้อนหลังได้หรือมาดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็นี่พวก reaction ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หัว reaction มีให้แค่ตบมือกับกดไลค์กันนั้นนะครับโอเค มันก็ไม่ได้ยากอะไรเงี้ยฮะอันนี้ มันจะนี้ตอนนี้ให้ดูตรงนี้ manage participant นะครับอันนี้ สำเนียงผมอาจจะแย่หน่อยนะ <laughs> นี้มันจะมีแค่2คนเองเห็นไหมมีบุญแต่งนี่นะ นี่อันนี้ กำลังพูดอยู่นะครับฝั่งนี้ถ้าเขาเปิดเสียงเขาก็ได้ยินเสียงที่เราพูดด้วยนะฮะอันนี้เปิดวิดีโอให้ชัดอยู่นี่ เราสามารถมิวได้นะครับเราเป็นประธานห้องเนี่ยเราไม่อยากให้คนมาพูดแทรกเราสามารถมิวได้ คือปิดเสียงของคนอื่นแล้วเราก็พูดคนเดียว แล้วอยากให้คนนี้พูดเราก็แค่เปิดเสียงให้เขาพูดได้นะฮะมัน ค่อนข้างที่จะหลากหลายอยู่นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราขี้เกียจแล้วพอละปิดการประชุมนะครับปิดการประชุมเราก็ไปที่ end meeting ตรงนี้นี่ปิดการประชุมนะครับแล้วก็ end meeting กด1ที่ นี่ แล้วก็ end meeting all เลยปุ๊บปิดการประชุมจบ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกด subscribe ช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับหากมีข้อเสนอยังไงนะครับสามารถส่งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยไว้ก็ได้นะครับหรือจะเข้ามาคุยกันในแฟนเพจบุญแต่งโฟโตกราฟีหรือจะเข้ามาคุยในไลน์แอดบุญแต่งด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ